เริ่มจากมันแห้งมากๆค่ะ มันแห้งมากๆ แล้วมันแสบ มันเหมือนคอจะขาด คุณหมอใช้คำว่าภูมิตกอะค่ะ พักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็ความเครียดมันมาจากภายใน ปุ๋ยเกิดมา 25 ปี ปุ๋ยยังไม่เคยเจอแบบว่าจู่ๆตื่นมาก็คือ <chuckles> หน้าเป็นอย่างนั้นเลย แล้วก็จริงๆมันเริ่มจากฝั่งนี้ค่ะ ตรงเนี้ย จริงๆมันยังอาจจะยังมีรอยอยู่นิดนึง ตรงนี้เลย สีแดงๆ แล้วก็จู่ๆขึ้นมา แล้วก็ไม่ได้มีอาการเจ็บ ไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ เป็นสีแดงๆ เหมือนเราปั๊มไปอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย เดี๋ยวมันก็หาย แล้วก็ ไม่ต้องแบบ <chuckles> ปุ๋ยไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้อะไรกับมันเลยอะ คิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจะหายไปเองค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็บานปลายกลายเป็นแบบหน้าผากแห้งลอกเป็นขุย มันแห้งมากๆค่ะ มันแห้งมากๆ แล้วมันแสบ แสบมากๆ มันเหมือนคอจะขาดเลย แล้วก็ ถ้าเป็นช่วงหน้าผากอะค่ะ มันเหมือนมันลอกออกมา แล้วมันเป็นเลือดเป็นแผ่นๆ แล้วก็ ซึม มันเป็นน้ำซึมออกมาเป็นแบบน้ำหนอง น้ำเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากตอนแรกที่เป็นช่วงแรกๆค่ะ ไปโรงพยาบาลก่อน โรงพยาบาลเฉพาะทาง ก็คือตอนแรกคิดว่า เอ้ย มันจะติดเชื้อไหม หรือว่าเราเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างงี้หรือเปล่า ก็คือไปขูดชิ้นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปตรวจก็คือไม่ได้มีการติดเชื้อราอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วก็หาโรงพยาบาลอยู่ระยะนึงอะค่ะ เดือน2เดือน แล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันยังไม่ดีขึ้นเลย แล้วก็มันกลับมาเป็นหนักมากๆสุดๆอีก ปุ๋ยก็เลยเลือกที่จะ ลองไปคลินิกเอกชนดูค่ะ มีการแบบฉีดสเตียรอยด์ที่มัน ระงับอาการที่มันแรงมากๆจากช่วงแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉีดเสร็จปุ๊บก็คือกินยาสเตียรอยด์ มียากินยาทา แล้วก็ หยุดการให้สเตียรอยด์ไป ใช้โฟมล้างหน้าเฉพาะทางของเขาเลยค่ะ มันดีขึ้นค่ะ แต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลามากๆเลย แล้วก็วินัยของเราก็สำคัญมากๆ การกิน การนอน ความเครียด มลภาวะต่างๆ หรือ อากาศอะไรเงี้ยค่ะ ที่มันเปลี่ยนแปลงบ่อย อันนี้คือมีผลหมดเลยทุกอย่าง ปุ๋ยใช้เวลาครึ่งปีอ่ะ คุณพีทค่ะ ปุ๋ยเป็นก่อนหน้านั้นอ่ะ ประมาณ 3-4 เดือน 3-4 เดือนเสร็จปุ๊บ ปุ๋ยกลับมาทำงาน แล้วจนตอนนี้มันจะสิ้นปีแล้ว ปุ๋ยเป็นตั้งแต่ช่วงแบบพฤษภามิถุนาอะไรอย่างนั้นเลยอะค่ะ จนตอนนี้เพิ่งจะมาแบบ รู้สึกว่ามันจะเพิ่งจะดีขึ้นจริงๆ แต่ว่าจริงๆคุณหมอก็พูดนะคะว่าอาการเนี้ยมันไม่ได้หายได้ 100% เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าเราอ่อนแอเราพักผ่อนไม่เพียงพอหรือความเครียดมันก็จะกลับมาอีกเรื่อยๆมาโจมตีเรา คุณหมอใช้คำว่าภูมิตกอะค่ะ ปุ๋ยก็อธิบายไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เป็นแบบภูมิคุ้มกันตกพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็ความเครียดมันมาจากภายใน ก่อนหน้านี้คือปุ๋ยกินทุกอย่าง <chuckles> รู้สึกว่าใช้ชีวิตเต็มที่มากๆจนแบบไม่ได้รู้สึกเลยว่าจะต้องกังวลอะไรอะไรเงี้ยค่ะ จนพักผ่อนไม่เพียงพอจริงๆปุ๋ยอาจจะเครียดโดยที่ไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยมันก็เลยมาประเดประดังกัน
เราต้องมีการปรับตัวหรือว่าปรับการใช้ชีวิตยังไงบ้างไหมคะ
โอ้ เริ่มจากอย่างแรกเลยคือนอนให้พอค่ะทุกคนที่เป็นเซ็บเดิร์มแบบจะแนะนำให้นอนให้พอเลยอย่างแรกที่สองคือเลือกกิน ต้องกินอาหารที่อาจจะต้องฝืนนิดนึงแต่ว่ามันอาจจะต้องแบบดีต่อสุขภาพนะแล้วก็อันที่สามคือควบคุมอารมณ์ปรับไม่ให้มันเครียดเกินหรือ จัดการชีวิตไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยค่ะ balance ชีวิตผ่อนคลายให้ มันดีขึ้นก็เอาจริงๆก่อนหน้านี้ก็ไม่คิดที่จะมาทำคอนเทนต์ลง TikTok ด้วยไม่กล้าเพราะว่าไม่อยากให้ใครเห็นสภาพนั้นของเราเลยแต่พอมานั่งคิดดูดีๆตอนนี้มันดีขึ้นแล้วมันน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากกว่าถ้าใครเป็นเหมือนเราหรือ อย่างน้อยๆเขาจะได้ป้องกันตัวเองหรือตระหนักได้ว่าเขาจะไม่ต้องมาเป็นแบบเราอะไรเงี้ยค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube X และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ